สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวง 12 ราศีวันนี้ เมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้เราเรามาฟังคำนายดวงความรักของทั้ง 12 ราศีกันได้เลยครับว่าเมื่อไหร่นะครับแฟนคนนี้คนคุยคนนี้นะครับหรือคนในความสัมพันธ์คนนี้เขาจะเปิดใจให้คุณสักทีมาฟังคำนายกันได้เลยครับมาเริ่มที่ราศีแรกเลยครับราศีเมษครับผมบอกเลยว่าชาวราศีเมษเองแล้วนะครับณขณะนี้เองเนี่ยเขาเปิดใจไปถึง 60% แล้วสำหรับความรักนะครับผมว่าตอนนี้คุณกำลังมีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อกับคนคนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณครับราศีสองนะครับราศีพฤษภครับผมบอกเลยว่าตัวคุณเองและตัวเขาเองเนี่ยต่างคนต่างมีมุมมองความรักที่แตกต่างกันนะครับถ้าถามว่าเขาจะเปิดใจกับคุณไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปอย่างยากนะครับราศีสามนะครับราศีเมถุนครับผมพูดเลยว่าความรักของคุณนะครับและความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้จะเหมือนคนเก่าๆที่จากคุณไปนะครับผมบอกเลยว่าความสัมพันธ์กับคนนี้มีโอกาสที่เขาจะเปิดใจให้คุณได้ค่อนข้างยากครับราศีสี่นะครับราศีกรกฎครับผมบอกเลยว่าชาวกรกฎเองอาจจะเหนื่อยใจสำหรับคนคนนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าคนคนนี้นะครับเป็นคนที่เล่นเกมสำหรับความรักนะครับถ้าคุณมัวแต่ตามเขายังคอยตามหาเขาอยู่ยังคอยอยู่ในวังวนของเขาอยู่ผมบอกเลยว่าคุณเหนื่อยแน่นอนนะครับราศี5ครับราศีสิงห์ครับผมบอกเลยว่าชาวราศีสิงห์เองจะประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักครับเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้กับเรานะครับผมบอกเลยว่าณขณะนี้เขาก็เปิดใจให้กับคุณแล้วครับแล้วมองทิศทางอนาคตร่วมกันนะครับราศี6ครับราศีกันครับผมบอกเลยว่าชาวราศีกันสิ่งที่คุณทำไปสิ่งที่คุณมอบใจให้นะครับหรือว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาไปเนี่ยผมบอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะครับราศี7นะครับราศีตุลครับผมบอกเลยว่าชาวราศีตุลเนี่ยอย่าคาดหวังสำหรับความรักในครั้งนี้มากนะครับเพราะมีโอกาสผิดหวังสูงมากเขาไม่เปิดใจให้กับคุณครับเพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะครับราศีที่8นะครับราศีพิจิกครับผมบอกเลยว่าชาวพิจิกเองนะครับทำใจกับเรื่องนี้ไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆแล้วคนคนนี้เข้ามาด้วยความจริงใจครับการทุ่มเทเพื่อความรักของคุณมันเห็นผลครับราศี9ครับราศีธนูครับผมบอกเลยว่าชาวธนูเองอย่าเพิ่งมองทิศทางความรักกับคนคนนี้มากนะครับเพราะคนคนนี้เองนะครับมีโอกาสที่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับหรือมีจังหวะอะไรบางอย่างที่ต้องห่างเลิกลาจบลงนะครับหรือมีช่องว่างสำหรับความสัมพันธ์เนี่ยเกิดขึ้นนะครับอย่ามองทิศทางความรักกับคนคนนี้มากเผื่อใจไว้บ้างก็ดีนะครับราศี10นะครับราศีมังกรครับเมื่อไหร่เขาจะเปิดใจให้เราสักทีผมบอกเลยว่าชาวมังกรเองอาจจะต้องตามความสัมพันธ์หรือตามความรู้สึกกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนคนนี้เองเนี่ยเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะครับเขามองทิศทางความสัมพันธ์ไว้หลายคนเลยทีเดียวนะครับคุณก็เป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขาณเวลานี้ครับราศีที่11นะครับราศีกุมครับผมบอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยมักจะเจอความสัมพันธ์เนี่ยที่มีความซับซ้อนเกิดขึ้นนะครับและชาวราศีกุมเองแล้วเนี่ยก็มองทิศทางความรักเนี่ยที่เป็นอย่างนั้นด้วยเช่นกันนะครับว่าเขาเองก็น่าจะมีใครมีคนในความลับเกิดขึ้นมีความซับซ้อนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะครับเลยไม่ค่อยเชื่อใจสำหรับเรื่องของความรักในครั้งนี้มองว่าเขาจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจคุณก็อาจจะไม่รอในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันนะครับราศีสุดท้ายนะครับราศีมีนครับเป็นราศี22นะครับผมบอกเลยว่าชาวราศีมีนนะครับภูมิใจกับความรักในครั้งนี้นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามานะคนนี้เองแล้วเนี่ยมองทิศทางความรักเหมือนกันกับเรานะครับมีความห่วงความเป็นห่วงกันนะครับและยังคอยคิดถึงกันอยู่ห่างๆนะครับแต่ถามว่าคู่รักของคุณความรักของคุณจะสมหวังในแบบที่คุณตั้งใจไว้ไหมผมบอกเลยว่ามันอาจจะเป็นไปอย่างช้านะครับแต่มันจะเป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจหวังไว้ครับ